ไม่ตัวไหนมาบุกโอ้ลูกไม่เป็นไรเรามาช่วยกันสู้ดีกว่า แกพูดไวจริงๆเลยนะไอ้มังกร ไม่ต้องมาพูดเลยไอ้มนุษย์ ฉันมีพ่ออยู่ด้วยเว้ยแกต้องหาคนตาย อุ้ย โอ้โหเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเปิด นี่มันพิษร้ายแรง ไม่ต้องบุกอะ ทำอะไรไม่ได้เลย เวลาที่แบบ บังไว้ก่อนบังไว้ก่อน โอ้ยระเบิดได้ไง เดี๋ยว ตอนนี้โหด เดี๋ยวเล็งพ่อมันก่อนเพราะว่าพ่อมันเนี่ยแหละตัวร้ายเลย บุกเอาเลเวลสิบเข้าไปตีอ้า อ้า เฮ้ยอย่าบินหนีดิจะไปตีพ่อเองอ่ะไอ้ บ้า โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้โห มากันเต็ม มันฟื้นฟูได้มันขี้โกงไอ้ตัวเนี่ย มันขี้โกงมากเลย อ่า อ่า อ่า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  โอ้โอ้โอ้ โหดเกินไปแล้วตอนนี้สองตัว เราต้อง เราต้อง บังก่อน ใช่เราต้องบัง มันจะยิง ไม่ระเบิดเหรอ โอเค โอ้ยว่าอยู่ไม่เลือดแล้วมันลดง่าย เชอรี่วาเดียนไม่ต้องมีแล้วมั้งตอนนี้เลือดเยอะ อือหือพิษ ที่พ่อมันให้กำเนิด ตายแล้วถ้ามันหยุดแล้วตอนนี้ยิงพอดีแล้วก็ตายได้เลยดิ โอ้โหสองพ่อลูกร่วมมือ ไม่อุ้ยลบลบลบ อือ เดี๋ยวยิงพ่อมันก่อนเพราะว่าพ่อมันตัวร้ายต่อยลูกมันตายแล้วเดี๋ยว ไอ้ มังกรโบราณแต่พ่อมันชื่อมังกรโบราณ ลาวาแข็งผนึกแล้ว ทำไมเวลาพ่อมันยิงมันชอบพูดตลอดเลยอะ โอ้โหแล้วพ่อมันขัดขวางอะด้วยโอ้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  พ่อใจะยินเย้ย พ่อมังกรอะใจะยินยิน ขึ้นไงวะเนี่ย เราต้องหาก่อน ไม่มีบล็อก drop เลยเหรอจะได้ไปต่ออ้า ทำไมพื้นมันแตกง่ายจัง อือหือ โดนแล้ว เราต้องยิงก่อนอันนี้แรงกว่านะไหม อ้าว ยิงไม่ทันพ่อมัน อือ เราหลบได้เราหลบได้แต่ว่า ไอ้ ไม่ทันได้ยิงเลย พุ่ม ตายแล้ว ระเบิดไปแล้ว อ้าว เราต้องจัดการพ่อมันก่อนมันจะได้จบง่ายๆ เฮ้ยยาโอ้โห พ่อมันตัวร้ายจริง
แม่แบตน้องเหลือ หกสิบเอ็ด หก สิบเซลเลย
ยิงให้ตายก่อน
เซลเลย
มันจะง่ายเกินไปละ เติมพลังของธนูไปซะ เรียบร้อย โอ้โหสู้ไปจนระดับห้าสิบเลย เฮ้ย โอ้โหมันสาบพ่อมันยังติดอยู่โอ้โห อีกแล้ว โอ้โหอีกแล้ว อือโดน ไม่ต้องรับ อุ้ย ใช่เลย มันยากกว่าเกมอีก โอ้โห กระโดดยากจริง คำสาปมันยังอยู่ อ่ะ ตายแล้ว
คราบในจานสปาเกตตี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบหนักสุดๆนะคะ วันนี้ก็ขอมาลองท้าสไลด์สูตรใหม่กันหน่อย มีแต่สิ่งไทยชนะทุกคนเลยสะอาดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ขอเอาไปใช้ต่อได้ไหม สนุกแบบนี้ขออยากเล่นอีกนะคะเอาจริงๆยุคนี้อะไรก็ง่ายไปหมดตัวช่วยดีๆแบบนี้แม่ก็ทิ้งจานที่เหลือไว้ก่อนพาลูกๆไปทำกิจกรรมแล้วค่อยกลับมาล้างก็ได้เพราะสไลด์เลมอนสูตรใหม่ช่วยล้างคราบค้างได้ดีสุดๆช่วย
<sighs> โอ้โห ทำไมเสียงไม่มีอ่ะ คุณถูกส่ง
เอากินเอาอันนี้เสียบก็ได้กิน